ที่ว่าการอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นายไกรสรกองฉลาดรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์รับฟังการสรุปผลการดำเนินงานโครงการยกระดับศักยภาพหมู่บ้านเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากตามแนวประชารัฐหมู่บ้านละ 200,000 บาทและลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโครงการโดยมีนายอำเภอหล่มสักพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมโดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมพื้นที่อำเภอหล่มสักจำนวน3ตำบล ได้แก่ตำบลวัดป่าตำบลปากดุกและตำบลบุงคล้าซึ่งในพื้นที่ตำบลวัดป่าได้รับงบประมาณโครงการยกระดับศักยภาพหมู่บ้านเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากตามแนวประชารัฐเพื่อปรับปรุงอาคารอเนกประสงค์หมู่ที่ 10 ขณะนี้ได้ดำเนินการก่อสร้างไปแล้วกว่า 90% ส่วนพื้นที่ตำบลปากดุกหมู่ที่ 3 ได้รับงบประมาณปรับปรุงซ่อมแซมถนนคอนกรีตเข้าหมู่บ้านได้ดำเนินการแล้วเสร็จรอการเบิกจ่ายงบประมาณและที่ตำบลบุ่งคล้าหมู่ที่ 8 บ้านกุดกุ่มได้งบประมาณปรับปรุงศูนย์การเรียนรู้ประจำหมู่บ้านซึ่งขณะนี้อยู่ในระหว่างการดำเนินการก่อสร้างคาดว่าจะเสร็จตามระยะเวลาที่กำหนดสำหรับอำเภอหล่มสักมีตำบลที่ได้รับงบประมาณทั้งสิ้นจำนวน 22 ตำบล 251 หมู่บ้านได้ดำเนินการจัดทำโครงการทั้งสิ้น 296 โครงการโดยแบ่งเป็นโครงการประเภทพัฒนาแหล่งน้ำจำนวน 42 โครงการและโครงการซ่อมแซมสิ่งสาธารณประโยชน์จำนวน 254 โครงการขณะนี้ได้มีการดำเนินการแล้วเสร็จจำนวน 44 โครงการอยู่ระหว่างการดำเนินการจำนวน 252 โครงการคาดว่าจะแล้วเสร็จตามระยะเวลาที่กำหนดซึ่งอำเภอหล่มสักได้รับงบประมาณทั้งสิ้น 50,196,900 บาท